Last Island of Survival ออกผจญภัยฟาร์มทรัพยากรในแผนที่ขนาดใหญ่เผชิญกับเหล่าซอมบี้และสัตว์ร้ายและผู้คนที่ไม่หวังดี สร้างฐานทัพขนาดใหญ่เพื่อป้องกันทรัพยากรที่มีค่าของคุณ เมื่อยุทโธปกรณ์พร้อม คุณพร้อม เราพร้อมที่จะออกล่าไปด้วยกันใน Last Island of Survival อ่าสวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่เกม Last Island of Survival นะครับผมเป็นเกมมือถือครับผมแนว Survival เอาชีวิตรอดนะครับผมบนโลกกว้างนะ โอ้ยมาถึงก็ฟาร์มของก่อนเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ทันกินนะครับผมอุ้ยอะไรอะซอมบี้เหรอ เอ๊ะทำไมซอมบี้ตัวแดงๆครับผมเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ใจเฮ้ยซอมบี้จริงป่าวะเนี่ย เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยมาเลยครับผมกัดแค่ซอมบี้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้นี่มัน ไอ้นี่มันซอมบี้โอ้ยซอมบี้ติดเชื้อระดับสูงโอ้ยมาถึงก็แตกเลยครับผมไอ้ตายเถอะประมาทผู้ต่อสู้ไปหน่อยอะเฮ้ยกลับมาเก็บทรัพยากรก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสิครับลูกพี่เฮ้ยผมขอเก็บปืนก่อนไอ้นี่ ไอ้นี่ประมาทไม่ได้ครับผมเราจะใช้อีดาบไม่ได้มันต้องเจอปืนแบบนี้ฮะโอ้โหทีเดียวกระจายก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดนะครับผมที่เราสามารถที่จะฟาร์มของสร้างบ้านสร้างยานพาหนะนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะสร้างอาวุธป้องกันบ้านได้นะครับผมตัวเกมก็จะเป็นเกมแนว Open World ครับผมมีแผนที่ขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็มีสถานที่ต่างๆให้เราได้ออกสำรวจกันและในสถานที่นั้นๆนะครับผมก็จะมีบอสให้เราได้ออกล่าด้วยนะอ่าพอเราฆ่าบอสได้ปุ๊บมันก็จะมีไอเทมสุดพิเศษให้เรานะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะฮะเฮ้ยก่อนจะออกล่าบอสปุ๊บเอาตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าไหม เฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยนี่แน่เรียบร้อยครับผมแตกไปหนึ่งอ่าเก็บเนื้อมาก่อนอุ้ยได้ไขมันสัตว์ได้กระดูกมาด้วยนะนี่แน่ เอ้ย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 โอ้โหกัดแรงกัดแรงนี่แน่โอ้โหเกือบตายโอเคครับผมไอ้เก็บของมาก่อนครับผมเอาละเกมนี้นะครับผมบริเวณตามถนนนี่ครับผมอย่าพลาดเลยนะครับผมมันจะมีพวกถังน้ำมันนะฮะนี่ที่วางไว้ข้างถนนแบบนี้ฟาร์มเลยครับผมโอ้ยพวกนี้ของดีทั้งนั้นเลยนะบางทีก็ได้เป็นน้ำมันเป็นพวกเศษเหล็กต่างๆนะครับผมเผลอๆได้ชุดได้ปืนมาซะงั้นอ่าปั๊บนี่ฟาร์มกันแบบรัวๆโชว์ อะโชว์อ่าปลดล็อกภารกิจนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมผู้เล่นใหม่ในช่วงแรกนะครับผมให้เราทำตามภารกิจไปก่อนเลยนะเพราะว่ามันจะปลดล็อกการค้าไปใหม่นะครับผมแล้วได้ของมาใช้แบบฟรีๆด้วยนะตอนนี้มีภารกิจขึ้นใหม่นะครับผมเขาบอกให้เราไปเปิดห้องนิรภัยสีเขียวนะครับผมให้ตายเถอะ ก่อนที่จะเปิดห้องนิรภัยสีเขียวนะครับผมเราต้องไปหาการ์ดก่อนนะครับผมมันจะเป็นคีย์การ์ดที่ใช้สำหรับในการเปิดห้องนิรภัยนะคีย์การ์ดนะครับผมเราต้องหาฟาร์มตามพื้นที่พวกนี้แล้วครับผมหรือไม่ก็สถานที่รกร้างต่างๆภายในเกมนะฮะ อะโจอะโจโอ้โหยิงโอ้โอ้ยิงเบามากโอ้ยโอ้ยหมากัดหมากัดโอ้หมากัดเฮ้ยตัวเราก็แสนบางเหลือเกินให้ตายเถอะเฮ้ยต้องไป craft เสื้อเกราะใส่นะเนี่ยโอเคเรียบร้อยนี่ไอ้พวกถังเหลืองๆนี่นะครับผมพลาดไม่ได้เลยเขาบอกฮะเจอที่ไหนต้องฟาร์มไว้ก่อนเลยเพราะว่าข้างในนะครับผมมันจะมีของดีๆแล้วก็ไอ้พวกเศษ scrap ที่เป็นเศษเหล็กเนี่ยนะฮะนี่ไงเศษ scrap อ่าได้มานะครับผมเราสามารถที่จะเอาเศษเหล็กพวกนี้นะครับผมอ่าเอาไป research ความสามารถในการ craft ของใหม่ๆนะครับผมเอ้ยชวับพับนี่ อ่านี่เก็บมาให้หมดถังเหลืองเนี่ยของดี โอ้โหได้ชงได้เชือกเฮ้ยตอนนี้หิวมากเลยครับผมกลับบ้านไปกินน้ำก่อนให้ตายเถอะสร้างบ้านตรงนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมคือเราสามารถที่จะมากินน้ำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมบ้านริมน้ำนี่มันดีจริงๆครับเอ้ยโอเคครับผมแรกๆก็จะใช้ชีวิตยากแบบนี้แหละฮะมาก่อนอื่นเอาทรัพยากรแร่หินนะครับผมที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมเอามาอัปเกรดบ้านให้กลายเป็นบ้านหินก่อนนะปรับเพิ่มความแข็งแกร่งโอเคส่วนพวกแร่เหล็กต่างๆนะครับผมเราสามารถที่จะไปหลอมในเตาหลอมได้นะแล้วก็จะได้เป็นเหล็กก้อนมาเฟ้ยแล้วก็เอามาอัปเกรดให้กลายเป็นบ้านเหล็กเพิ่มความแข็งแรง อ่าแล้วก็บรรดาพวกแร่พวกเหล็กต่างๆที่เราฟาร์มมาได้นะครับผมให้เรามาหลอมที่เตาหลอมตรงนี้นะครับผมอันนี้อ่ะใส่แร่ steel ลงไปครับผมแล้วก็แร่เหล็กฮะแล้วก็ตามด้วยไม้ฟืนแบบนี้ไอ้พวกเหล็กก้อนต่างๆนี่นะครับผมเราสามารถที่จะมาอัปเกรดบ้านให้กลายเป็นบ้านเหล็กได้นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องฟาร์มแร่มาแบบเยอะๆเลยแล้วก็ในส่วนของซัลเฟอร์นี่ก็ต้องเอามาเผาด้วยนะโอเคครับผมใส่ไม้ฟืนลงไปซัลเฟอร์นี่ก็สามารถที่จะเอาไปผสมกับเหล็กได้นะครับผมสามารถที่จะมา craft เป็นลูกกระสุนปืนได้นะครับผมและนี่สำคัญมากๆเลยครับผมโต๊ะ research ไอ้พวกเศษ scrap ที่ผมบอกนะครับผมที่เราเก็บได้จากตามข้างถนนเนี่ยฮะนี่เอามา research ของพวกนี้ได้ฮะเห็นปะ เอ้ยชั้นวางของใช้เศษ scrap ตั้งสี่ร้อยครับผมโคตรเยอะเลยฮะดูเด้นี่ครับผมสามารถวิจัยได้หมดเลยอันนี้ใช้สองร้อยยี่สิบโอเคผมวิจัยในส่วนของหมวกหนังก่อนเลยแล้วก็รอเวลานะฮะอุ้ยเสืออุ้ยเสือครับผมเสือนี่แน่เสือเสือแล้วหมาเรียบร้อย อ่ะโอเคครับผม ออกสำรวจพื้นที่นะครับผมแล้วต้องการในส่วนของคีย์การ์ดสีเขียวนะครับผมไปเปิดในส่วนของห้องแลบสีเขียวนะฮะโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วเกือบแล้วโอ้เฮ้ยอ่ะเก็บก่อนครับหุยถ้ำหมีครับผมถ้ำหมี ถ้ำหมีเหรอถ้ำหมีเหรอหุยในถ้ำมีกล่องด้วยต้องเป็นของดีอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยหมีมันโผล่มาจากดินได้ยังไงเนี่ยเอ้ยตายยังนี่แน่เรียบร้อยครับผมเฮ้ย โอเคฟาร์มของแชปได้เนื้อหมีมาแล้วก็อันนี้กล่องอะไรเอ่ยเอ้ยอันนี้ต้องทุบใช่ไหมมาแล้วก็ทุบเลยเฮ้ยนี่ไงคีย์การ์ดสีเขียวได้มาแล้วโอ้โหคีย์การ์ดสีเขียวโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาห้องแลบกันดีกว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นสถานีน้ำมันครับผมอุ้ยนี่ถังน้ำมันสีแดงอันนี้ต้องฟาร์มเลยนะครับผมหายากอยู่นะ อ่ะนี่ฟันเลยนี่ได้ถังน้ำมันมาเยี่ยมไปเลยครับผมคือของบางอย่างในเกมนี้นะครับผมมันจะ drop ตามสถานที่สำคัญนะฮะ เออมันจะไม่ได้อยู่ตามสถานที่ทั่วไปนะครับผมอันนี้ก็ถังน้ำมันนี่เก็บมาเลยอุ้ยอันนี้เครื่องย่อยขยะเราสามารถที่เอาเศษเหล็กที่เราไม่ต้องการนะครับผมมาย่อยตรงนี้ได้นะฮะแล้วมันก็จะได้เป็นเหล็กแท่งหรือไม่ก็เป็นเศษ scrap นะฮะสามารถที่เอาเศษ scrap ไปวิจัยได้นะครับผมปลดล็อกของใหม่ๆนะนี่อย่างเช่นอันนี้ผมจะทดสอบให้ดูอ่านี่ได้เศษ scrap มาสองแล้วแล้วก็ได้เหล็กก้อนมาสิบห้าในระหว่างนี้เราก็รอไปนะครับผมอุ้ยมีซอมบี้ด้วยอ่ะ ในระหว่างที่เรารอการย่อยขยะอยู่นะครับผมแล้วก็ มายิงซอมบี้ก่อน มีไหมไหนดูซิว่าเครื่องย่อยขยะเราไปถึงไหนแล้วอุ้ยเสร็จแล้วนี่หว่านี่ไงล่ะโอ้โหได้เศษ scrap มาตั้งยี่สิบสี่เยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในปั๊มเด้บึ้มเรียบร้อยอ่ะฟาร์มเลยฮะ ไหนดูซิอันนี้เป็นกล่องต้องทุบเอาโชะ นี่เก็บมาเลยในห้องในห้องนี้มีอะไร ปั๊บ อันนี้ฟันไม่ได้เออซอมบี้เอ้ยอย่าอย่าทำผมผมยังไม่ได้ชักปืนผมยังไม่ได้ชักปืนโอเคตีแน่ เมื่อกี้เห็นเหมือนก็จะเป็นคีย์การ์ดครับผมแวบๆเฮ้ยคีย์การ์ดสีเขียวครับผมเคได้สองอันเลยครับผมงานนี้ อ่ะปึ๊บสำรวจก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมคีย์การ์ดอันหนึ่งนี่จะใช้ได้ประมาณห้าครั้งนะครับผม ไหนมีอะไรให้ฟาร์มบ้าง เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอยู่นี่แน่เฮ้ยมีฟิวส์ด้วยครับผม อ๋อหลังจากที่เราได้คีย์การ์ดสีเขียวมานะครับผมก็นี่ให้เราเอาสิ่งนี้ไปด้วยนะครับผมนี่คือฟิวส์ที่เราสะสมมานะครับผมก็เก็บตามข้างถนนนี่แหละฮะเพราะว่าหน้าห้องนิรภัยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องนิรภัยระดับไหนนะครับผมมันจะมี generator อยู่เว้ยให้เราฟิวส์นี่นะครับผมไปใส่เข้าไปใน generator นะครับผมให้ทำงานแล้วถึงจะเปิดประตูได้นะก่อนอื่นเนี่ยผมดูซิว่าผมจะไปไหนดีเฮ้ยอันนี้แลบสีม่วงเฮ้ยอันนี้ยากครับผมเอาไว้ที่หลังอ๋อเราจะไปตรงนี้ครับผมนี่น่าจะเป็นแลบเบื้องต้นนะฮะคิดว่าน่าจะมีห้องนิรภัยสีเขียวนะ อืมอันนี้ก็ต้องลองไปกันดูนะฮะป้าปาว่าแล้วก็ออกเดินทางกันเลยดีกว่ามุ่งหน้าสู่ห้องนิรภัยสีเขียว อ่ะโอเคครับผมอ่านี่ไงล่ะสถานที่ตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีน่าจะมีห้องนิรภัยอยู่นะฮะแต่ไม่มั่นใจนะครับผมว่าเป็นห้องนิรภัยสีอะไรนะครับผม โอ้ยแต่ว่ามีกัมมันตภาพรังสีเฮ้โอ้ย เฮ้ยแล้วผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยโอ้โหแล้วตัวแม่งอย่างบางเราจะต้องพยายามมองหาสถานที่ที่มันดูแล้วคล้ายๆกับจะเป็นนี่ไงน่าจะเป็นตรงนี้ อ่าตรงนี้แหละครับผมน่าจะใช่ อ่าผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเอาวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยครับผมติดกัมมันตภาพรังสีสามสี่แล้วฮะตอนนี้ อ่านี่ไงแล้วก็ generator นะครับผมเราเอาฟิวส์ที่เราเก็บมาได้นะฮะใส่ลงไปเลยนี่อ่ะใส่ไปก่อนปั๊บโอเคครับผมนี่ในขณะที่มันใช้ฟิวส์นะครับผมเราก็ต้องรีบเอาคีย์การ์ดมารูดตรงนี้ อ่าเรียบร้อยสำเร็จภารกิจไปอีกหนึ่งอย่างโอเคแล้วก็ทำการฟาร์มของเลยฮะแบบรัวๆก็คือถ้าว่าเป็นห้องนิรภัยขั้นสูงนะครับผมของที่เราฟาร์มได้ก็จะเป็นของดีนะฮะอันนี้เป็นขั้นแรกนะครับผมเป็นระดับสีเขียว อันนี้โอ้แต่ว่าได้เสื้อเกราะมาสุดยอดอ่ะปั๊บเสื้อเกราะใหม่ฮะ นี่ปั๊บปั๊บเก็บมาเลย ของดีๆทั้งนั้นเอ้ยฟันไม่ถูกเฮ้ยต้องรีบต้องรีบครับผมตอนนี้กัมมันตภาพรังสีขึ้นสี่สิบแล้วอุ้ยคีย์การ์ดสีฟ้า อันนี้เราสามารถที่จะไปเปิดในส่วนห้องนิรภัยสีฟ้าได้นะฮะโอเคเฮ้ยจะออกไงวะเนี่ยอ๋อต้องกดตรงนี้ลืมไปโอเคเฮ้ยอย่าลืมเอาฟิวออกมาด้วยจะได้ของอ่ากดเอาฟิวออกมาด้วยนะครับผมอย่าลืมก่อนกลับบ้านเฮ้ยเอาออกมาสิ ออกมาออกไงวะโอเคเรียบร้อย เพ่นก่อนเพ่นก่อนจะตายแล้วครับผมตัวนี้กัมมันตภาพรังสีสูงมากนะครับผมต้องรีบออกจากพื้นที่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรวะเฮ้ยคนคนคนชักปืนสิเดี๋ยวก่อนหยุด หยุดแค่โอ้โหมึงวิ่งมาหลาๆแบบนี้เลยไอ้นี่ใจมันได้วะเฮ้ย เอ้ยวิ่งฟาร์มของแบบรัวๆครับผม มาปั๊บ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปในส่วนของห้องนิรภัยสีฟ้านะครับผมเฮ้ยแต่ว่าก่อนอื่นต้องฟาร์มของก่อนนี่หลังๆนี่สบายครับผม ฟาร์มของไม่ต้องละครับ <laughs> ไม่ต้องใช้ไม้ตีแล้วครับผมนี่ปืนยิงแม่งเลยฮะนัดเดียวถังแตกบอกไว้เลย อ่าตอนนี้เราเดินทางมาที่สนามบินนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะมีห้องนิรภัยสีม่วงกับสีฟ้าให้เราได้ฟาร์มกันนะครับผมโอเค ครับ นี่ แต่ต้องระวังให้ดีนะครับผมมันจะมีบอทอยู่นะนี่ไงบอท เอ ไอ ฮะ เอ๊ะหวัดดี ยืนทื่อๆแบบนี้เลยเหรอนี่แน่โอเคครับผมล่วงฮ่าฮ่า บอกเลยว่าวันนี้เรามากับความพร้อมเฮ้ยมีรถถังด้วย <laughs> เฮ้ยรถถัง เฮ้ย ผมมี อาร์ พี จี นะครับผมแต่ว่าไม่มีลูกปะโถ แล้วมันจะมาทำอะไรได้วะเนี่ยรถถังครับผมนี่พามาดูรถถังก่อนนี่ไงรถถังจริงๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยผมว่ามันเห็นเราแล้วว่ะ โอเคก็ผมเพ่นกันดีกว่า อ่านี่ตรงนี้เป็นห้องนิรภัย ไป เฮ้ยมันไล่ยิงเราว่ะมันไล่ยิงใครวะตุ้มตุ้มตุ้มตั้มนะเฮ้ย ไม่น่าจะใช่เราครับผมไกลขนาดนี้ไม่น่าจะเห็นนะ ตามันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอไอ้รถถังคันนี้เฮ้ยโอเคนี่ไงอันนี้เป็นห้องนิรภัยสีฟ้าโอเคครับผมเรามีบัตรแล้วก็ ใส่ฟิวส์ลงไปปั๊บ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ทำการสแคปบัตรเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงมันยิงเค โอ้โหไปดูถูกมันว่าตาไม่ดีรีบเสียบก่อนเสียบบัตรจุ๊บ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 โอเคไปแล้วครับ อ่าแล้วก็ทำการฟาร์มฮะนี่ยิงเลย โอ้ยอาหารบอกเลยว่าของดี นี่นะครับ อ่า จัดมาฮะ อุ้ยได้เสื้อเกราะอันใหม่ฮะ นี่โอ้ยมันยิงเราใหญ่เลยว่ะเฮ้ย อ่ะปั๊บ เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลยฮะบอกไว้เลยอันนี้ครับผมบัตรสีม่วงเฮ้ย เฮ้ยห้องนิรภัยสีม่วงก็อยู่ข้างนี้ดีว่าโอเคว่าแล้วก็อย่าแวบไปเลยครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอรักษาตัวก่อน ไอ้ห้องชั่ว ห้องนิรภัยสีม่วงอยู่ติดกับสีฟ้าเลยนะฮะโอ้โหสบายมากไหนดูซิใช่สีม่วงปะโอเคสีม่วงครับผมแล้วก็ เอ้าฟิลใครวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับผมเอ้ยไอ้พวกนี้ช่างไม่รู้คุณค่าของทรัพยากรจริงๆเลยพวกนี้สงสัยเจ้าของคนที่มาฟาร์มก่อนหน้าเราครับผมมันอาจจะลืมหรือไม่ก็อุ๊ยอุ๊ยได้ป้อมปืนมาฮะ อ่าได้ป้อมปืนไว้กันบ้านด้วยนะครับผมอันนี้อาหารเก็บมาก่อน อันนี้อะไรอ่ะยิงให้หมดก่อน ปึ๊บ เฮ้ย อ่าอุ๊ยปืนได้ปืนใหม่อุ๊ยเสื้อเกราะโอ้โหของดีๆทั้งนั้นเต็มตัว หมดยังอันนี้อ่ะเก็บมาก่อน ไป อย่าลืมเก็บฟิวไว้ด้วยครับผมไอ้พวกนี้เฮ้ยเอ้ยมันเปิดเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เพ่นหนีเลยครับผมมันอาจจะลืมก็เป็นได้นะครับผมโอเคไม่เป็นไรอ่า งั้นผมขอละกันโอเคครับผมกลับบ้านก็ดีกว่าไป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  เฮ้ยสบายใจแล้วครับผมได้เสื้อเกราะมาแบบอย่างเยอะเลย อ่าปั๊บ ไปไปไปโอ้รถถังก็ไล่ยิงตูดเราอยู่นั่นแหละฮะหุยบ้านคอนกรีตครับผมเอ้ยอันนี้เป็นบ้าน steel นี่หว่าเฮ้ยผมว่าเรามาทดสอบระเบิดกันดีกว่าครับผมเอ้ยผมมีระเบิดอยู่อันหนึ่งอ่าลองแปะดูดูซิว่ามันจะระเบิดหรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้บ้านใคร อะโจ้ไม่แตกไม่แตกครับผมเฮ้ยคือถ้าเล่นในโหมดปกตินะครับผมไม่ใช่เซิร์ฟคูณนะครับผมเกมนี้ค่อนข้างที่จะระเบิดบ้านกันยากพอสมควรนะเพราะว่าทรัพยากรมันหายากนะแต่ว่าถ้าเล่นเซิร์ฟคูณแล้วก็ระเบิดระเบ้อไม่ต้องกลัวครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะใครอยากจะอยู่แบบสงบสงบอยู่แบบยาวๆครับผมเซิร์ฟปกติเนี่ยครับผมเล่นสนุกที่สุดละหรือว่าถ้าชอบแบบเน้นยิงกันนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นเซิร์ฟคูณได้นะครับผมรับรองฮะหูดับตับไหม้กันเลยทีเดียวเชียวโอ้ยอยากยิงคนโว้ยมันหายไปไหนกันหมดโว้ยเอ้ยให้ตายเถอะ <laughs> อุ้ยใครมานอนหลับอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยนะมานอนแบบนี้โอเคปิวเลยฮะเฮ้ย อุ้ยเจอเรือเจอเรือครับผมใครมาจอดเรือทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขับเรือเล่นดีกว่าไปปลื้นปลื้นอ่าช่วงนี้ก็ อ่าขับเรือลาดตระเวนนะครับผมหาเหยื่อหาเหยื่อให้ตายเถอะ ไปไหนกันหมดเนี่ยพวกนี้คือเกมนี้นะครับผมมียานพาหนะอยู่หลายแบบมากนะครับผมทั้งทางน้ำทางอากาศทางบกนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยปั่นปั่นจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเฮ้ยคนคนเฮ้ยสวัสดี เฮ้ยมันไม่รู้ตัว เฮ้ยมาจอดด้านหลังขนาดนี้ไม่รู้ตัวเหรอจ๊ะสงสัยจะง่วนกับการฟาร์มของอยู่ มีปะเนี่ยไม่มีเลยนะไปต่อไปต่อ โอเค ไปแล้วปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วขับต่ำๆแบบรอบเป้าซะด้วยนะเราคือเครื่องร่อนในเกมนี้นะครับผมเราขับไปมันจะมีค่าความเหนื่อยเว้ยมันจะทำให้เลือดเราลดด้วยนะเพราะฉะนั้นมันต้องขับแบบกระจิกกระจิกแบบนี้นะฮะเฮ้ยตรงนี้เขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยกำลังตีบ้านกันอยู่ครับผมให้ขอร่วมด้วยคนซีเฮ้ย ไปไปไปโอเคสวัสดีครับสวัสดีทำอะไรกันอยู่ อันไหนจิ้วจิ้วจิ้วเฮ้ยเฮ้ย อะไรนี่เนี่ยอะไรครับผมอะไรครับเฮ้ยกำลังตีบ้านอยู่ขอแจมเฮ้ยไอ้นี่มันเหนียวจังวะ เฮ้ยมันปั๊มเว้ยมันปั๊มยา นี่แน่อ๋ออ๋ออ๋อมีคนเข้ามามีคนเข้ามา จิ๊บหายมั่วตัวไปหมดแล้วโอ้ยบุมบับบุมบับโอเคบ้านหลังมันเริ่มเลยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมีเครื่องร่อนด้วยมีเครื่องร่อน <laughs> สอยสอยสอยเคมาทุกรูปแบบ เครื่องร่อนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาเด้ มาเด้โอเค โอ้มาเหนือเมฆ มาเหนือเมฆ อ่ะปุ๊บตกลงมาก็เจ็บนะครับมาเหนือเมฆเฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลยว่ะ เอาเฮ้ยไอ้นี่มาเกิดในบ้านเฉย สงสัยมันสร้างที่นอนไว้ในบ้านฮะนี่แน่ ยิงตูด เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมากันเรื่อยๆเลยครับผมสงสัยมันสร้างที่นอนวางไว้แถวนี้เว้ย ก็เข้ามาครับก็เข้ามาเด็มามาเด็ใครจะแน่กัน ล่วงล่วงซ้ำซ้ำ โอ้ยบ้านหลังมันเริ่มมาครับผมเหลืออยู่แค่นี้เองมันยิงกันมั่วตัวไปหมดแล้วอ๋อมันจะเอา airdrop กันครับผมคือมันสร้างบ้านคอม airdrop ไว้เว้ยไอ้พวกนี้ อ่า แม่มันก็ความพยายามสูงนะ ดูดิจากบ้านหลังมันเริ่มมาเหลืออยู่นิดเดียวเองไงฮะ อะไรครับยังไม่ยอมแพ้กันเหรอ อ่าปึ๊บ ชุบมือเปิดหมดเลยอะไรอะไรพยายามเหลือเกินพยายามเหลือเกิน นี่แน่ ไอ้ล่วงล่วงล่วง ชิบหายไม่ปั๊มยาโคตรเร็วเลย ลุกอีกแล้วเหรอ อะไรครับ อย่าลุกขึ้นมาเลยอย่าลุกขึ้นมาเลยมึงโอเคล่วงของแท้ ก็ถ้าใครอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็ถ้าหากว่าใครเล่นแล้วนะครับผมรู้สึกยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมใต้คลิปนี้นะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย Last Island of Survival